ตอนนี้เราได้ TamroiPhrabuddhabat จาก เมืองลวงกลาง มาที่ เมืองลวงเหนือ ในเขตบ้านโป๊ก ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ ที่สุดมากแห่งหนึ่งพอๆกับดอยคชสารเพราะว่าสถานที่นี้เนี่ยเป็นแท่นพุทธบัลลังก์ที่ประทับ นั่ง ของพระเจ้า ทั้งสี่พระองค์มาแล้ว โดยเฉพาะบนแท่นพุทธบัลลังก์นี้ก็มีรอยฝ่าพระหัตถ์ ที่ไม่มีนิ้วถ้าเรียกว่าพระหัตถบาทละนิ้วนะ ประดิษฐานอยู่บนก้อนหินนี้ด้วย ในขณะที่มาถึงก็ได้เวลาที่ฉันเพลจากภัตตาหารที่พวกเราได้จัดเตรียมกันมานั่งฉันอยู่ภายในพระวิหารที่ครอบก้อนหินพุทธบัลลังก์แห่งนี้ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณป่าเขาซึ่งไม่ค่อยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆเป็นสถานที่พระเจ้า ประทับ แสดงโปรดยักษ์เสนา ในสมัยพุทธกาล นี่ก็เป็นรอยฝ่าพระหัตถ์ หรือว่าเรียกส้นมือหรือว่าส้นพระหัตถ์ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ปรากฏอยู่เป็นธรรมชาติและก็มีการทาสีทองไว้บ้างแล้ว ก้อนหินก้อนนี้ก็ตรงกลางก็เป็นรอยเว้าเขือมือเหมือนกับรอยนั่งลงไปนะ มีความกว้างใหญ่ประมาณความกว้าง203เซนติเมตรยาว474เซนติเมตร ถือว่าเป็นก้อนหินที่ใหญ่ พระเจ้าได้โปรดแสดงธรรม ผินพระพักไปทางทิศตะวันออก ได้ตรัส เทศนาให้แก่ยักษ์เสนาบริวารทั้งหลาย เมื่อยักษ์เหล่านั้นเกิดความศรัทธาจึงได้ทูล ขอสรณคมเป็นที่พึ่ง พระเจ้าองค์ปัจจุบันได้ทรงแสดงแก่พระนนท์ว่ายักษ์เสนาตนนี้เนี่ยแต่เดิมในสมัยพระพุทธกกุสันโธ ได้เสด็จมาสั่งสอนแต่ก็ได้หาเชื่อฟังไม่นะ พระองค์ประทับนั่งและประทับนอนทรงแสดงหัตถบาทโดยเอาพระหัตถ์กดให้เป็นรอยพระหัตถ์เป็นที่สังเกตไว้นะ แล้วก็พระกุกสันโธได้ตรัส ไว้ว่าต่อไปจะมีพระเจ้าองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโคตมะ จะมาสั่งสอนยักษ์เสนาตนนี้ให้เกิดศรัทธาและพระองค์จะเสด็จไปทิศอันสมควร นี่พวกเราก็ได้มาที่อันสำคัญ ที่อยู่ใกล้แม่น้ำตามพุทธตำนานเรียกว่าท่าวังงาม